เลยนะคะ ตรงนี้แล้วมาวันนี้ไม่ผิดหวังค่ะ วันนี้ผลผลิตของเกษตรกรที่ปลูกพุทรานี่ได้ผลดีมากๆ ที่สำคัญบอกแล้วว่าเป็นแฟนคลับ เป็นสมาชิกของ O2 ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ O2 มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ปีนี้พ.ศ. 2555 ยังใช้ O2 อยู่เป็นแฟนคลับแฟนตัวจริงเลยนะคะ แล้ววันนี้ชลธิภาจะพาท่านไปพบเจ้าของสวนพุทราค่ะ รอท่านผู้ชมอยู่นะคะ อ้าวทำอะไรอยู่คะ
เก็บพุทราค่ะ
เก็บพุทราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแชลมนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ชลธิภานั่งอยู่กับคุณแชลมนะคะ คุณแชลมจันตาที่เป็นเจ้าของสวนพุทราเป็นพุทราพันธุ์อะไรคะ
ค่ะนมสดค่ะ
พันธุ์นมสดเห็นบอกว่าเป็นเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูมานานแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่
ตั้งแต่โอทูเกิดเลยค่ะ
ตั้งแต่โอทูเกิด
ตั้งแต่ยังไม่มีฉลากขายเลยค่ะ
ตั้งแต่เป็นขวดล้นๆอ่ะนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นแฟนตัวจริงโอ้โหแฟนพันธุ์แท้เลยก็ว่าได้เลยนะคะ วันนี้ใช้มาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
มีหลายๆยี่ห้อมาแนะนำแต่ไม่เคยเปลี่ยนใจว่างั้น
ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่ถูกใจเหมือนโอทูค่ะ
ไม่ถูกใจทีนี้ก็ต้องมาคุยว่ามันถูกใจเพราะอะไรนี่คือผลผลิต
ค่ะ ถูก ค่ะนี่คือผลผลิตเวลาไปวางขายลูกค้านี้ ผิวจะสวยเงางามวางอยู่อาทิตย์หนึ่งก็เหมือนแว็กไว้เลยค่ะ
เอาให้ท่านผู้ชมดู เหมือนแวกเลย
ค่ะ
และที่สำคัญบอกรสชาติดีมาก
ที่สำคัญรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือพุทรานมสดนี่แหละปกติมันได้ประมาณกี่ลูกโลนะคะเนี่ย
ประมาณอยู่ที่6 ลูกโลค่ะขนาดนี้6 ลูกโลธรรมดา5
6ลูกโล
ลูกโล6 ลูกโลค่ะ
ธรรมดาทั่วไปมันอยู่กี่ลูกโลนะคะ
ประมาณถั่วเฉลี่ยก็ประมาณ7 ลูกโล
แต่ของเราล่ะ
แต่ของเรานี่ก็5 ลูกโล6 ลูกโลค่ะ
เห็นไหมคะใช้โอทูแค่5ลูก6ลูกโลทั่วไปเนี่ยคุณแชลมบอกประมาณ7 ลูก7ลูก8 ลูก
ค่ะ 7 ลูกถึง10 ลูกค่ะทั่วไป
7 ถึง 10 ลูกคือ1 กิโลที่ไม่ได้ใช้โอทูเราแต่วันนี้ได้ใช้โอทูแล้ว
ค่ะ ค่ะ1 กิโลกรัม ค่ะ ค่ะ อยู่ที่5 ลูกโลค่ะ
เห็นไหมคะผลผลิตสุดยอดเลย เป็นยังไงบ้างนะคะในเรื่องยอดขายของคุณแชลมเนี่ย
ยอดขายนี่คือลูกค้าสั่งมาไม่ของไม่พอส่งเลยค่ะ
ไม่พอส่งเลยแสดงว่าตลาดต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดีๆได้ผลผลิตดีอย่างนี้งามๆอย่างนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปส่งที่ไหนบ้าง
ไปส่งที่วังน้ำเขียวปากช่องแล้วก็มูเซอร์ค่ะ
มูเซอร์อยู่จังหวัดอะไรมูเซอร์
จังหวัดตากค่ะ
จังหวัดตากก็คือชาวเขาเผ่ามูเซอร์
ค่ะ
เขาจะชอบผลผลิตดีๆอย่างนี้คุณภาพแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงเห็นบอกว่าขายดิบขายดี
ค่ะ ลูกค้าต้องการมากรสชาติอร่อยหวานกรอบอร่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผิวสวยอยู่ได้หลายวัน
ค่ะเห็น
ไม่เหี่ยวไม่เฉา
นั่น
ผิวแว็กเหมือนแว็กเลยค่ะ
เหมือนแวกนะคะเหมือนเราเคลือบไว้เลย
ค่ะ
เอาให้ท่านผู้ชมดูอีกสักลูกดีไหมคุณแชลม เดี๋ยวตามมาดูค่ะอันนี้คุณแชลมมีการห่อดูแลได้เป็นอย่างดีเลยเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
อันนี้ยังใช้ไม่ได้ค่ะ แต่เขาก็โตมากแล้วนี่ค่ะ
อันนี้ก็คือยังขายไม่ได้
ค่ะยังขายไม่ได้ยังไม่โตยังไม่แก่ค่ะ
อันนี้ก็คือผลอ่อน
ค่ะนี่คือผลอ่อน
แล้วผลนั้นล่ะคะแก่แล้ว
อันนี้ก็แค่70%ค่ะ
โอ้ยังไม่100% ก็คือยังขายไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ ยังขายไม่ได้เหมือนกันแต่เขาโตมากแล้ว
ก็คือได้ผลผลิตดี
ค่ะ
ทีนี้เราเดี๋ยวเราคุยกับท่านผู้ชมสักหน่อยคุณแชลมเกษตรกรที่ปลูกพุทราเนี่ยเขามีการคัดสรรในการ เขาเรียกว่าการคัดสรร ต้นพันธุ์หรือกิ่งพันธุ์ต่างๆมาใช้ยังไงบ้างเนี่ย
ก็ต้องสายพันธุ์ที่ตรงแล้วก็สายพันธุ์ที่ตรงแล้วก็
คำว่าสายพันธุ์ตรงหมายถึง
ที่ว่าเขาได้มาจากพันธุ์นมสดก็นมสดตรงๆโดยไม่เปลี่ยนแบบธรรมดานี่มันจะเพี้ยนค่ะสายพันธุ์ไม่ตรง
อ๋อ ก็คือเป็นพันธุ์แท้พันธุ์ตรงเป็นพันธุ์นมสดก็พันธุ์นมสดไม่ได้ไม่มีการผสมพันธุ์
ค่ะ ค่ะ จะไม่มีการผสมพันธุ์เป็นพันธุ์นมสดโดยแท้เลยค่ะ
อ๋อ ก็คือกิ่งนี้เลย
กิ่งนี้เลย
อันนี้ เราเป็นไงเรารับกิ่งมาปลูกเหรอคะยังไง
คือมีบริษัทเขาเอากิ่งมาเสนอให้กิ่งละ250 บาทค่ะ
อ๋อเราก็รับซื้อกิ่งแล้วเราก็มาปลูก
ค่ะรับซื้อกิ่งแล้วก็มาปลูก
แล้วทีนี้ปลูกเนี่ยในพื้นที่ของคุณแชล่มเนี่ยที่เรายืนอยู่นี่กี่ไร่
พื้นที่ตรงนี้ยืนอยู่นี่10 ไร่ค่ะ
10 ไร่ปลูกพุทราทั้งหมดเลยเหรอคะ
ปลูกพุทราทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วเป็นพันธุ์นี้ด้วย
เป็นพันธุ์นี้ด้วย
แล้วที่เห็นอยู่ในต้นนี้อายุกี่ปี
ต้นนี้อายุ8 เดือนค่ะ
นี่8 เดือน
ค่ะ
8 เดือนเก็บผลผลิตได้แล้ว
เก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ
โอ้โหถือว่าเร็วนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ผลผลิตดีมากดกมากเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิคะอันนี้เป็นผลผลิตที่คุณแชล่มได้ใช้โอทูมาโดยตลอด
ค่ะ ดกมากจนกิ่งหักเลยค่ะ
อันนี้เป็น ดกมากจนกิ่งหัก
ใช่ค่ะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นะคะ ค่ะแล้วเห็นบอกว่ายังมีที่อื่นดกสวยงามอย่างนี้เลยพื้นที่ 10 ไร่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เราพาท่านผู้ชมไปดูดีไหม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่สวนพุทราของคุณแชล่มสดใสเขียวงามแบบนี้นะคะบอกได้เลยว่าทำให้เราสดชื่นสดชื่นมากๆเลยนะคะและที่สำคัญวันนี้นะคะมีทีมงานของโอทูมาซุ่มนะคะมาซุ่มดูผลผลิตโอทูว่า มาซุ่มดูผลผลิตที่เกษตรกรที่ใช้โอทูแล้วว่ามันได้ผลยังไงนะคะเดี๋ยวชลธิภาจะพาไปดูไม่รู้อยู่มุมไหนนะคะไปค่ะ เอ้าอยู่ตรงนี้เองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีคุณชลธิภาไปยังไงมายังไงครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ก็มาเก็บผลงานดีๆไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นแหละเห็นบอกว่าสวนพุทราของคุณแชล่มใช้โอทูมาตลอด4
ครับ
ปี 5 ปี มาด้วยกันเหรอคะเนี่ย
ผมก็แอบมาเ
ค่ะแอบ
แอบมา
พราะคุณชแลมได้โทรไปบอกลุงลงมาดูคุณสวนพุทราก็เลยแอบมามากับคุณสุดใจมาเห็นแล้วตื่นตา
ค่ะ แสดงว่า แอบมาก็ต้องมาขโมยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่นี่ แอบเก็บไว้นี่
โอ้โหเราเจอขโมยแล้วเดี๋ยวชลธิภาจะต้องไปบอกคุณแชล่มว่าเจอขโมยแล้ว
นี่ครับผม ครับ ครับ
นะคะ
โอ้นี่
โอ้สวยมาก
อันนี้ไม่ใช่พวงองุ่นนะ
ค่ะพวงอะไร
เป็น พุทรา
พวงพุทรา
นมไข่
นมไข่
แล้วก็มันมีอยู่ลูกใหญ่อันนี้ คือลูกไซส์เล็ก
ค่ะ
ลูกนม
หวานมาก
หวานมาก
ลองกินหรือยัง
ท่านผู้ชมดูนะคะว่าไปดูหลายๆที่มันเป็นอย่างนี้ไหมไม่เคยเจอใช่ไหมแต่วันนี้เจอแล้ว
ครับผมเจอแล้ว
เป็นไงพี่ใจ
ดีมาก
ดีมาก
ได้เด็ดอย่างเดียวยังไม่ได้ลองเด็ดมา4 ลูกเดี๋ยวผมแบ่งให้ลูกหนึ่ง
เอาลอง อ้าว
นะเดี๋ยวลองกินดู
ลอง เขาไม่ฉีดเคมีเลยเนี่ย
ไม่มี
ใช้แต่โอทู
ใช้แต่โอทู
ออร์แกนิก
ตะกี้คุณสุดใจบอกว่าใช้แต่โอทูเราก็ต้องมาถามพี่ใจ
โอ้ดู
เป็นยังไงพี่ใจเห็นบอกว่าเป็นคนนำโอทูเข้ามาในสวนคุณแชล่ม
ค่ะของคุณแชลม
มองดูท่านผู้ชมหน่อยจ้ะพี่
ค่ะ
เป็นยังไงเอาโอทูมาเนี่ย คุณแชล่มว่าไง
ดีมากแชลมว่าดีมาก
ดีมากมาดูตลอดเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กันไม่ไกลกัน
เป็นยังไงพี่ สวยจริงๆดีใจ
เขาก็สวยงาม
เอาโอเดี๋ยว
กับเขาไหมล่ะ
ดีใจมาก
คุณท่านครับ เอาโอทูมาให้คุณจะเริ่มตั้งแต่ปีไหน
ปี51
51 กี่ปีแล้ว
51
51
ลุงณรงค์
5 ปี
5 ปี 51 52 53 54 55จะเข้าปี56แล้ว5
ตั้งแต่
ปี
เข้าปีที่5 ที่เริ่มใช้
แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้
พันแท้เลย
มันแท้
เห็นบอกว่าเป็นยังไงเห็นบอกว่าไงเอาหลายๆยี่ห้อมาแนะนำ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
เขาเชื่อไหม
ก็ไม่ใช้ไม่เชื่อเชื่อแต่โอทู
ไม่เชื่อ โอทูอย่างเดียว
เชื่อเดี๋ยวโอทูโอ้โหน่ารักจังเลย
แสดงว่าเป็นแฟนโอทูพันแท้
ค่ะโอ้โหน่ารักนะคุณณรงค์
นะ ครับผม
บอกว่าไม่เชื่อเลย เชื่อแต่โอทูอย่างเดียว
เชื่อแต่โอทูอย่าง
ใช่
ก็แบบนี้จะไม่เชื่อได้ยัง
เดียว
โอ้โหดกดกมากๆดกมากๆดกมากๆเลย
ไงท่านผู้ชมสวยงามขนาดนี้ แล้วดกทุกต้นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมใช่
โอ้โห
ใช้กับเกษตรถั่ว อ้อย มันสำปะหลัง
ถั่วอ้อยมัน
ค่ะเขาใช้กัน
แถวนี้เขาปลูกพืชกันเยอะเหรอคะพี่ใจเขาปลูกอะไรบ้างนะคะพี่บอกท่านผู้ชมหน่อย
พืชเยอะพืชเยอะ มีอ้อยมีมันมีสับปะหลังอะไร
โอ
ถั่ว
ถั่วแสดงว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมโดยแท้จริง
้
ค่ะ
ครับผม
นาก็ส่วนน้อย
นาส่วนน้อยพุทราเขาปลูกเยอะไหมพี่ใจ
เยอะเขาก็ปลูกกันเกือบฝรั่งอะไรมีทั้ง
พอรู้ไหม
ฝรั่งก็มี
เนื้อที่ตรงนี้กี่ไร่ของคุณเจริญเนี่ย
ประมาณ10 ไร่
10 ไร่เยอะนะคะลุงณรงค์
10 ไร่ เยอะเยอะนะ10ไร่เนี่ย
เยอะเยอะเยอะค่ะท่านผู้ชม
10 ไร่
แล้ว10ไร่นี่เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยป่ะ
ทั้งหมด
ดก
ดกเหมือนกัน
โอ้โหนี่ทำไมมาวันนี้เสียใจนะเนี่ย แอบมาก็โทรไปหาหลายวันแล้ว
แสดงว่า
เมื่อวานเขาก็เก็บ
อันนี้คือลูกเล็กเหรอคะลุงณรงค์เนี่ย
ลูกเล็กลูกเล็กมันมี
จ้ะ
อันนี้คือลูกโต
อันนี้ลูกโตเป็น
ใช่ไหมพี่ใจ
จ้ะขนาดเมื่อวานเขาเก็บแล้วนะเนี่ย
อันนี้ ขนาดนี้ประมาณ
เมื่อวานมา
อันนี้เก็บแล้วนี่เหลือเก็บ
เหลือเก็บเนี่ยเมื่อวานเก็บแล้ว
คุณณรงค์นี่เหลือเก็บ
เหลือเก็บ
เป็นยังไงเมื่อวานไงลูกเป็นยังไง
เมื่อวานเขาเก็บ
ก็ขนาดนี้ที่เก็บไปเนี่ยประมาณ5-6 ลูก1 กิโล
เนี่ยนะ
ส่งโลละ20 บาท
โล20 บาท
เก็บไป2 ตัน5
ครับผม
ไร่
แต่เราไปซื้อตลาดไม่ใช่โล20นะ
เราซื้อเป็นร้อย นะแต่วันนี้เราโชคดีนะเดี๋ยวต้องมีติดมือกลับไป
ติดมือแต่ไม่ใช่ขโมยนะ
นะ ไม่ใช่ขโมย
ไม่ใช่ร้านจะให้เรานี่แหละเราไม่ขโมย
ครับผม
ใช่ไหมพี่ใจ
โอ้โหตื่นตามากเลย
สวย
อันนี้ว่าเหลือเก็บ
เนี่ยเหลือเก็บเมื่อวานเนี่ย
เหลือเก็บ
โอ้โห
เขามีวิธีการคือเก็บ คัดเป็นไซส์ขนาดนี้คัดไปก่อน
นี่เหลือลูกนมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกลูกนม
แต่มันมีบางลูกที่เขาห่อเนี่ยลุงณรงค์มันเป็นยังไงเนี่ยชลธิภาไม่เข้าใจ
อันนี้ห่อเพื่อให้ผิวสวยถ้าไม่ห่อ
ไม่ให้แมลงมารบกวนใช่ไหม
ใช่ใช่แมลงวันทอง
แมลงวันทอง
ที่จะเจาะเนี่ยแล้วข้างในจะเสีย
อ๋อ ข้างในเสีย
แต่พอห่อแล้วผิวจะสวยแบบนี้
โอ
เห้มือน
เคลือบเหมือนแว็กใช่ไหมเหมือนแว็กอ๋อ
เคลือบเหมือนแว็กซี่เลยแต่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ของแท้
เป็นธรรมชาติ ที่ผิวสวยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เป็นอีกไซส์อีกราคานึงนะ
แล้วอีกราคาหนึ่งมันมีหลายราคา
อีกราคาแต่ที่ว่า โลละ 20 ลูกขนาด
ลูกนม
โอ้อันนี้ก็กินได้
นี้ กินได้
แต่ก็อร่อยนะชลธิภาชิมอร่อยดูเนื้อขาว
อมเปรี้ยวอมหวาน
หวาน
จั๊วะเลย
นิดๆนะกรอบนะ
เป็นคือตลาดต้องการอย่างนี้เหรอคะพันนมสดอย่างนี้เหรอคะ
ผิวจะดีใช้โอทูผิวจะสวย
ผู้บริโภคอ่ะเขาต้องการบริโภคผลไม้ที่ปลอดสารเคมีแต่มันหาไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้ที่ใช้สารเคมีก็บริบท เกษตรอินทรีย์เนี่ยต่างกัน
ค่ะอันนี้คือเกษตรอินทรีย์อย่างแท้จริง
เกษตรอินทรีย์เนี่ยรสชาติจะกลมกล่อมแต่ถ้าเป็นเกษตรเคมีเนี่ยรสชาติมันจะออกเปรี้ยว
เป็นไง ออกเปรี้ยว
แล้วเก็บไว้ไม่ได้นาน ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยผิวเนี่ยจะเป็นจุดๆนั่นคือเกษตรเคมีแต่ของอินทรีย์เนี่ยถ้าเป็นของโอทูเนี่ยเก็บไว้ได้เป็นเดือน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เก็บไว้ได้เป็นเดือนไม่ว่าจะเป็นผักผ้ลไม้ก็เก็บได้เป็นเดือน
โอ คุณภาพดีว่างั้นเถอะ
คุณภาพดี
ค่ะ
นี่คือเกษตรอินทรีย์ที่ผู้บริโภคต้องการหาแต่ว่าในชั่วโมงนี้มันหายากแต่ถ้ามาแปลงนี้เป็นเกษตรอินทรีย์ของโอทู
ค่ะ
นะ
ก็คือไม่มีเคมี
ไม่มีเคมี
ปกตินะคะท่านผู้ชมเวลาเราหยิบผลไม้ขึ้นมามันจะมีกลิ่น
มาในสวนจะ
ฉุนๆเคมีแต่อันนี้ไม่เป็นเลย
มาเด็ดกินแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวตายเพราะมันเป็นเกษตรเคมีแต่ของเราเป็นเกษตรอินทรีย์คือโอทู
อันตราย ค่ะ
โอทู
ค่ะ
นะเราจึงกินแบบด้วยความมั่นใจ
นั่นพี่ใจ กล้ากินไหมเนี่ยพ่อพี่ใจอยู่ใกล้
กินกล้ากินค่ะ
กินท่านผู้ชมดูหน่อยจะได้รู้ว่าเป็น ปลอดเคมีจริง เป็นไงอร่อยไหมลูกนั้น
อร่อยกรอบ
รสชาติ
อร่อยเราพาท่านผู้ชมไปดูต้นอื่นบ้างไหม ไปท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน
แต่ผมรู้ว่าท่านผู้ชมที่มองอยู่อยากจะลองเนี่ยนะอยากจะลองแล้วน้ำลายไหลเลยเนี่ย
ไม่ต้องลองหรอกนะคะชลธิภาแล้วลุงณรงค์แล้วก็พี่สุใจ
ครับผม ไป
ชิมแทนเรียบร้อยใช่ไหม
เดี๋ย วพาไปเดินดูทางโน้นดิโอ้โหเอ้คุณปกติถ้าเราเข้าสวนผลไม้นะเจ้าของก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเด็ดกินนะเพราะผมเพิ่งฉีดยาไป
ค่ะค่ะ ค่ะ เคมี คืออันตรายว่างั้นเถอะ
นะ เขาให้เดินชมได้แต่ว่าไม่ให้เด็ดผลไม้กิน
แต่มาที่นี่เป็นยังไง
อันนี้เขาบอกว่ากินได้เลย
ลุยเลยปลอดภัย
ปลอดภัยไร้กังวลนะ
ท่านผู้ชมจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยคุณณรงค์นี่กินตลอดเลยพี่สุใจก็ตลอดเลย
กินตลอดเลยนะเข็ดฟันมาแล้ว
ไม่กลัวว่างั้นเถอะ
<laughs> กินมากใจโอ้
อุ้ยนี่อะไรนี่อะไรเนี่ย
โหดูต้นนี้นี่
โอ้โหท่านผู้ชม
เล็กพริกขี้หนู
เล็กพริกขี้หนู
โอ้ยมันดกจริงๆนะคุณชลธิภานะ
โอ้โหดูสิคะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะปาฏิหาริย์มีจริงใช่ไหม
ฮะ โอ้จริงๆจริงๆเลย
โอ้โหนะคะเนี่ยใช้
นะ
ใช้โอทูมา
โอทูไม่ผิดหวัง
นี่คือ
ตลอด
อย่างนี้แหละเป็นยังไงพี่สุใจ
ดีมากเขาบอกว่าดีมาก
ดีมากๆเลย
แรก
ใช้โอทูมาตลอด
ค่ะ
นะ
นะคะพี่ใจเป็นคนดูแลตรงนี้เอาผลิตภัณฑ์มาแจกจ่ายให้ลูกไร่เยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างพุทรา
ครับผมโอ้โหดก
อ้อย
อ้อย
มันสำปะหลัง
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 ถั่วมันอะไรก็ทำ
ถั่วเขียว
จ้ะ
แล้วก็อะไรอีกนาข้าวมีไหมแถวเนี้ย
นาข้าวมีเล็กน้อยมีจะ
เล็กน้อยนี่คือเท่าแก่ใหญ่นะคะสุดใจื
อ๋อ พ้นที่นี้เป็นพื้นที่เกษตรที่ปลูก
ค่ะ
ทำการเกษตร
อ้อยปลูกมันแล้วก็พืชสวน
พืชสวน
แต่
หลายๆอย่าง
นาข้าวมีนิดหน่อย
มีนิดหน่อย
ไปเราพาท่านผู้ชมไปดูต้นอื่น
เดี๋ยวไปดูต้นอื่น
มาพี่สุดใจมา
ต้นนี้ก็มีเห็นไหมนี่โอ้ต้นเล็กนี่ไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้เอาอีกแล้วนะคะ
นี่ มา
นี่ก็เหมือนกัน
โอ้โหนี่กำลังออกเลยคุณชลธิภา
โอ้เห็นบอกว่าเพิ่งเก็บไปใช่ไหมพี่สุใจ
นะครับ ครับผม
จ้ะเพิ่งเก็บไป
สวนเนี้ย
อันนี้ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่
เมื่อวาน
กิ่งนี้ก็ดก
ผ่านมาพอดีเขาเก็บ
ส่วน
โอ้นี่
เมื่อวาน
มากก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ดกอ๋อดก มันดกมากเลย
ส่วนมากก็จะหลบใบใช่ไหมเขาเรียก
ครับผมหลบใบ นะครับต้
ค่ะเรียกเป็นชนิดของเขาเอง
องโยงกิ่งไว้เลยถ้าไม่โยงกิ่งเนี่ยหักนะครับจะหักมันจะฉีกจะเสียหาย
ค่ะ ค่ะ คุณณรงค์
ครับผม
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปพบเจ้าของสวนอีกครั้งหนึ่งดีไหม
ดีดีครับ เดี๋ยวจะได้สอบถามว่า
จะได้ข้อมูลตรงนั้นว่ามันเป็นยังไงดูแลยังไงที่ได้ผลผลิตดีขนาดนี้
ครับผม
ค่ะ
ฉีดโอทูไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะ
ค่ะค่ะ
เพียงแต่รู้ว่าแปลงเนี่ยใช้โอทูอย่างเดียวไม่มีเคมีเลยเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ
ท่านผู้ชมคะในช่วงหน้าเดี๋ยวชลธิภาจะพาท่านไปพบกับเจ้าของสวนก็คือคุณชาแลมจันตารอเราอยู่ใช่ไหม
ใช่เลย
เราจะได้ทราบข้อมูลที่เด็ดว่าดูแลยังไงถึงได้ผลผลิตดีขนาดนี้ช่วงหน้าพบกันค่ะ
ครับผม
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟลาวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
เวลาที่คุณดูดีเนี่ย
จอย นี่พี่สาวแกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วนี่ใครอ่ะ
ภรรยาพ่อ
นะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาคุยกับคุณชะแลมนะคะ คุณชะแลมจันตาที่เป็นเจ้าของสวนพุทราอยู่ที่นี่
ครับ
เห็นบอกว่าจริง ๆ แล้วปลูกแรก ๆ มันไม่ได้มากมายขนาดนี้เป็นยังไงเล่าท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ทีแรกก็ปลูกประมาณ 5 ไร่ค่ะ300 ต้น
300 ต้น
ทีนี้พอดีก็ราคารู้สึกจะดีหน่อย แล้วก็ปลูกอะไรก็ไม่ได้เหมือนปลูกพุทราค่ะ
ค่ะ
หนึ่งไร่ละ100,000 บาท นี่ทำราคาธรรมดานี่ไร่ละ100,000
หมายถึงว่า100,000 บาทผลผลิตนะ
ผลผลิตต่อหนึ่งไร่ ปลูกอะไรก็ไม่ได้เหมือนปลูกพุทราค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขยายขึ้นมาเป็น10 ไร่ค่ะ
10 ไร่
โอ้ขยายเป็น10 ไร่แต่ว่าเห็นบอกว่าตอนแรกอะไม่ได้ใช้โอทู